ในสังคมวัยรุ่นเมืองกรุงยุคนั้น เสียงดนตรีและเพลงคือสายใยสำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน หนุ่มสาวต่างนิยมการแต่งกายที่เนียบโก้ เดินเฉิดฉายตามย่านการค้า หรือรวมตัวกันตามร้านตู้เพลงหยอดเหรียญเพื่อเสพความสุขเล็กๆ ในแต่ละวัน เพลงคือแฟชั่น และยังเป็นเครื่องมือแสดงตัวตน หลายคนถึงขั้นเขียนจดหมายขอเพลงทางวิทยุ โดยใช้นามแฝงที่เต็มไปด้วยความหมายหรือความฝันในใจ เช่น ดวงดาว สะดาวฟ้า หรือชีวินริชาร์ด พวกเขายกย่องตนเองเป็นว่าเป็นนักเพลงที่มีวงสังคมกว้างขวาง และเป็นที่ภาคภูมิใจ ในโลกของวัยรุ่นกลุ่มนี้มีชื่อของหนุ่มรุ่นจากตรอกไบเล่ที่เป็นที่กล่าวถึง เขาคือแดงไบเล่ ชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาดี กิริยามารยาทสุภาพ นุ่มนวล และเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ทำให้สาวๆ หลายคนทอดสะพานให้เสมอ เขาไม่ใช่คนไร้เดียงสา แต่กลับมีความอ่อนโยนที่ทำให้ผู้คนยอมรับและชื่นชม แดงคุ้นชินกับการได้รับความสนใจ แต่ว่าชีวิตยังดำเนินไปอย่างปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในบรรยากาศร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ท่ามกลางการพูดคุยของเพื่อนฝูง มีหญิงสาวปรากฏตัวขึ้น พร้อมความงามที่สะดุดตา แอล วัลภา สาวร่างอรชร ใบหน้าคมสวยที่เปล่งประกายด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว ก้าวเข้ามาหยุดยืนใกล้ๆ และเพียงชั่วขณะที่สบตากับแดง ความรู้สึกแปลกประหลาดก็ถาโถมเข้าสู่ร่างกายของเขา ราวกับถูกกระแสไฟฟ้าช็อต วิญญาณทั้งมวลสั่นสะท้าน ไม่รู้ว่าเป็นความหนาวหรือความร้อน แต่แรงดึงดูดนั้นชัดเจนเกินจะปฏิเสธได้ แม้เขาจะคุ้นเคยกับผู้หญิงมามาก แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ภาพของเธอทิ้งร่องรอยลึกในจิตใจตั้งแต่แรกพบ แววตาหวานวาวนั้นเหมือนจะยิ้มยวนอยู่ตลอดเวลา ทำให้หัวใจของแดงสั่นคลอนโดยไม่รู้ตัว หลังจากช่วงเวลาสั้นๆ ที่เหมือนถูกมนต์สะกด การแนะนำตัวก็ทำให้เขาได้รู้ว่า วัลภาเป็นนักร้องในบาร์โอเอซิส เธออธิบายอย่างถ่อมตนว่าเป็นเพียงนักร้องธรรมดาที่ร้องเพลงเลี้ยงชีพ แต่สำหรับแดงกลับมองเห็นแววแห่งอนาคตที่สดใสรออยู่ในตัวเธอทันที เขาเชื่อมั่นว่าในวันหนึ่งชื่อของวัลภาต้องเปล่งประกายโด่งดังสมศักดิ์ศรี เมื่อการพบกันครั้งแรกจบลง หญิงสาวจากไปด้วยท่วงท่าสง่างามทิ้งไว้เพียงความทรงจำฝังลึกในใจชายหนุ่ม วันนั้นเองได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ระหว่างนักร้องสาวผู้เปล่งประกาย และหนุ่มรุ่นจากตรอกไบเล่ที่หัวใจเริ่มสั่นไหว หลังจากการพบกันครั้งแรก แดงไบเล่ก็ไม่อาจละสายตาและความคิดถึงจากหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตได้ ความงดงามและเสน่ห์อันลึกล้ำของวัลภาเหมือนแรงดึงดูดที่คอยชักนำให้เขาแวะเวียนไปหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทุกครั้งที่พบกัน ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็แนบแน่นและอบอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดความผูกพันนั้นกลายเป็นเหมือนเงาที่ติดตามกันไปทุกหนแห่ง เมื่อหัวใจได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงที่เขาหลงใหล แดงก็เริ่มละเลยความผูกพันบางอย่างกับกลุ่มเพื่อนเก่า โดยเฉพาะกับปุ๊ระเบิดขวด ที่เคยสนิทสนมและร่วมเผชิญเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยกันมา ความใกล้ชิดกับวัลภากลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ช่องว่างระหว่างแดงกับเพื่อนฝูง ค่อยๆถางกว้างออกไปทีละน้อย แต่ในห้วงเวลานั้น เขากลับเลือกที่จะพอใจอยู่กับความสุขส่วนตัว มากกว่าจะหวนกลับไปหาความสัมพันธ์เดิมๆที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความรักอันอบอุ่นกับหญิงสาวนักร้อง จึงกลายเป็นโลกใหม่ของแดง โลกที่เต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และความงดงามที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในยุคสมัยที่เมืองกรุงเต็มไปด้วยเสียงชีวิตชีวาของวัยรุ่น เสียงดนตรีและเพลงกลายเป็นหัวใจของวิถีชีวิตแทบทุกคน หนุ่มสาวต่างพากันแต่งตัวโก้หรู เดินเฉิดฉายไปตามย่านการค้าที่มีเพียงไม่กี่แห่ง ร้านตู้เพลงที่ต้องหยอดเหรียญเพื่อเลือกฟัง คือสถานที่ยอดนิยมที่ทุกคนต่างไปจับจองพื้นที่ และเมื่อใดที่เกิดความไม่พอใจขึ้น การยกพวกตีกันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งกิจกรรมที่สังคมกลุ่มนั้นคุ้นชิน กระแสนิยมอีกอย่างหนึ่งที่กลายเป็นแฟชั่นและแพร่หลายก็คือ การเขียนจดหมายไปยังสถานีวิทยุเพื่อขอเพลงให้แก่กันและกัน โดยใช้นามแฝงที่ตั้งขึ้นตามใจชอบ บางเลือกชื่อที่งดงามอย่าง ดวงดาว หรือสดาวฟ้า บางเลือกชื่อที่โรแมนติกและคล้ายบทกวี เช่น ดุจเดือน หรือเหมือนจันทร์ และบางคนก็เลือกใช้ชื่อที่สะท้อนความนิยมจากต่างประเทศอย่าง เตือนใจเพรสลีย์ หรือชีวินริชาร์ด การแลกเปลี่ยนและหมุนเวียนการขอเพลงในลักษณะนี้ กลายเป็นเครือข่ายที่กว้างขวาง ดลผู้ที่เข้าร่วมเรียกตนเองอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นนักเพลง จากความนิยมดังกล่าวทำให้เกิดการจัดงานสังสรรค์ของกลุ่มนักเพลงขึ้นในหลายพื้นที่ และหนึ่งในนั้นคือ ย่านตรอกช่างนาค งานสังสรรค์เต็มไปด้วยความครึกครื้นรื่นเริง หนุ่มสาวต่างมารวมตัวกันมากมาย เพื่อร่วมสนุกสนาน แดงไบเล่เองก็ไม่ได้พลาดที่จะเข้าร่วม เขามากับปุ๊ระเบิดขวด และหล่อปังตอ ซึ่งทั้งสามคนถือว่าตนเองก็เป็นนักเพลงที่มีระดับเช่นเดียวกัน บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ดนตรี เสียงหัวเราะ และความคึกคักของหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยความฝันและไฟแรง นั่นคือโลกของนักเพลง โลกที่กำลังหล่อหลอมความทรงจำ ความสัมพันธ์ และความขัดแย้งของพวกเขาให้เข้มข้นขึ้นทีละน้อย ในงานสังสรรค์ของเหล่านักเพลงที่ตรอกช่างนาค ท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนานและความคึกคัก ปุ๊ระเบิดขวดกลับเก็บความขุ่นข้องหมองใจบางอย่างไว้ในใจ เขาเพ่งมองนักร้องหนุ่มผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ไกล ชายคนนั้นคือผู้ที่เคยทำให้ปุ๊เสียหน้าเมื่อค่ำคืนก่อน เหตุเพียงเพราะหญิงสาวที่นั่งอยู่กับเขาถูกเรียกตัวไปหาอีกฝ่ายอย่างไม่เกรงใจ การกระทำเช่นนั้นทิ่มแทงศักดิ์ศรีของปุ๊อย่างรุนแรง ด้วยความเป็นคนเจ้าคิดเจ้าโกรธ ปุ๊ไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ เขาเฝ้าวางแผนที่จะตอบโต้ แต่แทนที่จะลงมือเอง กลับพยายามผลักภาระให้แดงไบเล่เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาคิดว่ามิตรภาพและความผูกพันเก่าแก่ คงเพียงพอที่จะทำให้เพื่อนรักยอมลงมือแทนตน ทว่าเมื่อปัญหาถูกวางลงตรงหน้า แดงกลับเลือกที่จะปฏิเสธ เขาเห็นว่านั่นไม่ใช่เรื่องของตนเอง และไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องพัวพันกับความขัดแย้งที่ไม่เกี่ยวข้อง ความสุภาพและความอ่อนโยนในตัวแดง ผลักดันให้เขาไม่ยอมใช้กำลังอย่างไร้เหตุผลอีกต่อไป การตัดสินใจครั้งนั้น กลายเป็นบาดแผลที่ลึกซึ้งต่อมิตรภาพ ปุ๊ระเบิดขวดรู้สึกว่าถูกทรยศและถูกทอดทิ้ง เขามองว่าแดงเปลี่ยนไป ห่างเหิน และลืมความหลังที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา รอยร้าวแห่งความสัมพันธ์จึงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน แม้หล่อปังตอจะพยายามประคับประคองให้ทั้งสองกลับมาปรองดอง แต่ความโกรธเกรี้ยวของปุ๊ก็แรงกล้าเกินกว่าจะประนีประนอม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างแดงและปุ๊จึงไม่อาจกลับคืนสู่สภาพเดิมได้อีกต่อไป เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยเสียงเพลงและสายสัมพันธ์หวานซึ้ง จบลงด้วยความแตกแยกที่ไม่มีวันย้อนคืน ความทรงจำเหล่านี้จึงถูกจารึกไว้เป็นบทเรียนของมิตรภาพและความรักในโลกวัยรุ่นยุคหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยทั้งความงามและความขมขื่นในเวลาเดียวกัน